กับเพื่อไทยท่านคิดว่าท่านจะขึ้นมาไหมคะหรือว่าให้พรรคเพื่อไทยเขาได้ขึ้นเป็นนายกคะ
อ๋อไม่ทราบอะครับ
ในกรณีที่ต้องฝ่าทางตันทางการเมืองอะ เพราะเขามองว่าชื่อท่านจะช่วยสลับสามอย่างต้านรัฐประหารดึงเสียงสวแล้วเอาทักษิณคุณกลับกลับมาค่ะรับประกัน
ยังไม่ขอพูดถึงรอไปก่อนเมื่อถูกถามว่าพร้อมจะเป็นนายกหรือไม่นะครับและเมื่อนักข่าวถามย้ำว่าระหว่างพลเอกประวิตร
ยังก็บอก ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไร นะครับ รู้เลยว่าผมจะทำอะไร
กับพรรคเพื่อไทยใครจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในกรณีที่ต้องฝ่าทางตันการเมืองพลเอกประวิตรหยุดฟังคำถามพร้อมกับหันมาตอบนักข่าวว่าไปถามเขานะครับพลเอกประวิตรเปิดเผยว่าการเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการไปดูแลร่างกายตัวเองไม่ได้มีการพบหรือว่าโทรศัพท์พูดคุยกับนายทักษิณชินวัตรเพื่อที่จะเปิดดีลการเมืองนะครับส่วนการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐวันนี้จะมีการประชุมเรื่องใดหรือกำชับอะไรเป็นพิเศษหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเป็นการประชุมเรื่องทั่วไปของสสใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ให้ปฏิบัติตามข้อบังคับของสภาและน่าจะมีการพูดคุยและเป็นมติพรรคนะครับกรณีการโหวตตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรส่วนจะมีการเสนอชื่อนายสุชาติตันเจริญสสพรรคเพื่อไทยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวสั้นๆว่าไม่มีไม่มีครับ
นะครับ เอายังเอา ก็ตอบคนนี้ไปแล้วคนนี้ถามอีกแล้ว